สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับผมก็วันนี้เป็น วันจันทร์นะครับวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ วันนี้มีฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็มีรายการที่น่าสนใจผมจะพูดถึงรายการที่เป็นทัวร์นาเมนต์ละกันนะก็จะเป็นฟุตบอลหญิงเป็นศึกยูโร สองพันยี่สิบห้านะครับก็วันนี้จะเป็นนัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่ม ไปดูที่กลุ่ม B นะครับก็จะเป็นสเปนกับเบลเยียมนะครับ คือสถานการณ์ในกลุ่มนี้เนี่ยก็เกมนัดแรกสเปน ก็สมกับการเป็นทีมเต็งแชมป์เหมือนกันนะเพราะว่าไล่ถล่มโปรตุเกสไป ห้าศูนย์ เลยนะครับส่วน อ่าเบลเยียม แพ้ให้กับอิตาลีมา ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จริงๆกลุ่มเนี้ยถ้าเกิดเป็นฝั่งฝั่งชายเนี่ยสเปนอิตาลีเบลเยียมโปรตุเกสเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่ม of death ได้เลยนะครับแต่ว่าของฝั่งหญิงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าเบลเยียมกับสเปนเนี่ยอาจจะเป็นสองทีมดังแต่ถ้าเกิดฝั่งหญิงเนี่ยต้องบอกว่าดีกรีค่อนข้างจะห่างกันอยู่เยอะมากในเรื่องของอ่าคุณภาพทีมมาตรฐานของตัวผู้เล่นอะไรต่างๆนะครับ ผลงานที่ผ่านมาอ่ะไปดูกันหน่อยดีกว่านะสเปนนะครับที่ผ่านมาช่วงหลังก็ อ่าทั้งอุ่นเครื่อง ทั้ง อ่ารายการนี้นะครับแล้วก็ในเนชั่นลีกเนี่ย ฟอร์มดีมากนะก็คือหกเกมหลังสุดสเปนของฝั่งหญิงชนะรวดเลย มีชนะโปรตุเกส สี่สอง ชนะโปรตุเกสอีกนัดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจอเบลเยียมด้วยนะครับหนึ่งนัดที่ผ่านมาเมื่อสองเดือนก่อนก็กดไป ห้าหนึ่ง นะครับคือสเปนหญิงเนี่ยฝั่งของฝั่งหญิงเนี่ยคือฟอร์มดีมากนะครับ ส่วนเบลเยียมครับอย่างที่บอกคือผลงานจริงๆก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีนะคือยามเจอกับทีมใหญ่เนี่ย ก็มักจะแพ้ตลอดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างหนักอยู่นะครับอย่างเจออังกฤษตอนเชลีก็โดนไป ห้าศูนย์ นะครับเจอโปรตุเกสแพ้ไป ศูนย์หนึ่ง เจอ สเปนสองนัดแพ้รวดเลยนะแล้วก็ มีชนะแค่กรีซทีมเดียวเองนะที่ เป็นในช่วงอุ่นเครื่องนะครับต้องบอกว่าผลงานช่วงนี้ไม่ดีแล้วก็มาตรฐานวันนี้ต้องบอกว่าสเปนเหนือกว่าชัดเจนนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างจะใส่ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างใส่เลยเพราะว่า อย่างที่บอกคือเรื่องของอ่าชื่อชั้นเนี่ยมัน สเปนเหนือกว่าจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนี้ผมเชื่อว่า ก็มีโอกาสที่จะโดนยิงยับอีกเหมือนกันเพราะว่าเกมรับอะไรต่างๆของเบลเยียมไม่ได้ดีเลยแล้วก็เกมรุกของสเปนเนี่ยค่อนข้างโหดด้วยนะครับคือค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่ยิง สองสาม ลูกสี่ลูกคกแทบทุกเกมเลยผมเชื่อว่าเกมนี้ต่อให้จะเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะ ผมว่าก็โอกาสรอดยากนะครับรูปเกมก็คงเป็นสเปนที่ กดและปลดอยู่ฝ่ายเดียว เพราะเชื่อว่าเกมนี้ก็สกอร์น่าจะขาดลอยอยู่ผมมองว่ามีโอกาสถึงสามลูกสี่ลูก เพิ่มจากห้าด้วยเหมือนกันเพราะว่าเกมรับของเบลเยียมไม่ดีจริงๆนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้สกอร์น่าจะเป็นสเปนฝั่งหญิงชนะแล้วก็น่าจะขาดลอยด้วยนะครับผม สี่สุดผมว่ามีนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ